Must be the found, yeah, this is the foundations they built. They're putting it as a building on top. It must be made of wood. It's a pre-construction building.
อันนี้ look at
So this is the building. Oh, they've made a nice little job of this.
อันนี้เดินผ่านโรงเรียนนะคะเพื่อนๆกำลังจะไปเดินออกกำลังกายในหมู่บ้านนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาเดินลัดเลาะไปที่ฟาร์มองุ่นของประจำหมู่บ้านนะคะ พาคุณสามีมาทำคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆชมเนาะเพราะว่าคิดว่าน่าจะเป็นสิ่งแปลกใหม่แล้วก็น่าสนใจเลยทีเดียวนะคะ ฟาร์มไก่เปิดนะคะ ก็มีทั้งหมดหนึ่งร้อยหนึ่ง หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดตัวนะคะ ออกไข่ทุกวันสร้างกำไรให้กับเจ้าของฟาร์มทุกวันนะเพื่อนๆ อันนี้เป็นฟาร์มไก่เปิดนะคะใส่ละมองใส่อาหารให้ไก่ไหม
Hello, chicken.
ไอพี่เขาบอกมานะคะ เป็นเกร็ดความรู้ใหม่ๆนะคะอ้ายไก่สิตอดหนูได้นี่ห่วยมันคือมาคำล่ามใส่ค่ะ
Yeah.
จิกเด้อจิกมือจิกตาจิกทุกอย่างที่มันเห็น
ว่าอันนี้ do you know why why is different eggs between brown and and white egg?
Yeah, because they paint them.
No, because you must to look at the ears
มาเด้อ
of of the chicken, ear of the chicken. เอื้อยละว่าให้เบิ่งมองหูไก่ละว่าถ้าว่าหูไก่เป็นสีหยังเอื้อยสีสีขาวบ่
เออสีขาวกับไข่สี
หูหูไก่เป็นสีขาว ไข่ก็จะออกสีขาวนะเพื่อนๆ ถ้าหูไก่เป็นสีสีน้ำตาล ไข่ก็จะเป็นน้ำตาลใส่ละหูไก่ทั้งใด
เขาบอกว่า ไม่ได้ไม่ได้มันเด๋น่ะ
มองติ้งติ้งนี่บ่
จริงๆข้างในน่ะเขาบอกมาเขาก็บอกตาม
เดี๋ยว เป็นเป็นความรู้อีกอย่างหนึ่งนะเพื่อนๆว่าไก่ฝรั่งเนี่ยไม่กลัวคนนะแบบว่าเบิ่งเด้อพวกเจ้าเบิ่งเด้อแบบว่า แต่ละตัวนี่มาจิกขวดรองเท้าคนนี้แบบว่าบ่ได้ย่านบ่ได้แล่นหนีคนเลยนะ
หกโมงครึ่งมันปิดประตูอะมาเถอะเจ้า
แล้วก็มีแต่ตัวอ้วนๆพีๆนะ แบบนี้จะโตอ้วนไหม
เนาะ มันมันมัน
นะเอื้อยเจ้าเลี้ยงจัก จักมือจังได้ออกไข่นะ
สองอาทิตย์ได้ไหมเจ๊เพราะว่าเขาเขาซื้อไก่นุ่มมานะ
อ๋อ อ๋อ
ไม่ก็เขาสองอาทิตย์
<laughs>
สองอาทิตย์มันก็
ให้เบิ่งหน้าเจ้าของฟาร์มได้บ่
ไข่
Let's have a look. Let's have a look at the chicken house.
อันนี้เราซื้อไก่นุ่มมาเด้อแล้วก็เอามาเลี้ยงสองอาทิตย์ก็ออกไข่เลยแหมแล้วหนึ่งจะบอกนะว่าหนึ่งมาซื้อแต่ไข่ที่ฟาร์มนี้นะ
ไก่นุ่ม
เพราะว่าสดสดใหม่ตลอดเวลานะคะ เบิ่งเนี่ยอันนั้นมีแต่โต อ้วน เลย
We're gonna go up and have a look. Come on, up we go.
เอามาสิบ่ตอดเอาให้ขึ้นมาเบิ่งเด้ออันนี้เป็น
It's the chicken house where the eggs.
Yes, very beautiful.
ปิดปิดปิดนี่เบิ้งตรงนี้มันดู แล้ว
The wo legen die Eier?
อีกกี่ช้าอีกช่องนี้เนาะ
Das schon auch.
อย่าดูที่ช่อง
Is this little eating station?
ปิดเอา
Oh, sie sitzen hier und dann und sie,
Nein, nicht ja genau hier.
sie sitzen und legen die Eier
Na,
ไอ
da.
เพื่อนๆ ในคลิปวิดีโอนี้ก็ว่าฮอดจากภาษาดอกภาษาสวิตเยอรมันภาษาลาวภาษาไทยภาษาอังกฤษเด้อสี่ภาษาเด้อนั่นนี่เนาะ
Pass auf, die Eier hier liegen.
Can't eh?
เอา บัดนี้
Ja, aber ich hol
เอื่อยเอื่อยบัดนี้
เก็บไข่
เจ้าเจ้ามา เก็บไข่หมองใดมันก็
Oh, the, oh, the eggs.
เก็บไปแล้ว
ออกไข่ในนี่
Oh, the eggs.
นะ
Somebody stole the eggs.
มันอันมันจะเข้าไปนี่นี่แล้ว แต่นี่เขาต้องปิดไว้นะถ้าถ้าถ้าบ่ปิดมันจะเข้าไปนอนนอนมันจะขี่ใส่ไงเขาก็ต้องไข่มันก็จะ ออกมา
Oh, they sit there and the eggs roll down here.
อ๋อมันมันสิ
Ja,
เข้าไป
wenn wenn ich nicht so machen, am in der Nacht dann sie hier liegen und dann wieder dreckig, oder?
Yeah? Yeah.
Dann Eier nicht mehr schön, oder da kommt muss und nachher sie automatisch offen.
อ่าฮะ
Oh, so, so it's besser schließen lassen, dann nur, nur in der Nacht ist offen.
Ja.
อืม
Sie selber offen.
Aber das, aber gibt es, gibt es einen für jeden?
Nein, automatisch.
Oder nicht?
Egal, mach man die zwei.
Ah, zwei, okay, ja.
เนาะก็แล้วแต่มันจะลง
Two.
เอาเจ้าเจ้ามาเก็บไข่ทุกเช้ามันบอก
นอน ไหนตอนบ่ายเขาต้องเก็บตอนบ่ายตอนเช้ามันยังให้มันแน่ใจคือตอนบ่ายไง
อ๋อตอนบ่าย
ประตูจะเปิด
แบบว่าถ้าถ้าไก่สิออกไป จะออกไข่มันก็แล่นเข้ามาในช่องนี่บ่
นะประตูมันก็จะเปิดเขาตั้งเวลาปิดเปิดประตูไง
อ๋อ ตั้งเวลาปิดเปิดประตู
ถ้าเกิดเราไม่ปิดไว้ถ้าเกิดถ้าเกิดเราไม่ปิดมันมันจะเข้าไปนอนบางทีมันอาจจะขี่ใส่บางทีมันจะทำให้ไข่บ่สวยตรงมาทำความสะอาด
อ๋อ
เขาต้องปิดเราเราเราจะตั้งเวลาปิดปิดเปิดให้มันเปิดของมันเอง
อ๋ออันอันนี้บอกเป็น
ใช่ ยะ
เป็นเครื่องปิดเปิด
ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวมันก็ตีประมาณตีห้ามันเปิดมันก็จะเข้าไปไข่อันนี้เขาก็ต้องมาเก็บ
อืม อ๋อ เอ้า อันนี้ตั้งตั้งร้อยห้าสิบเจ็ดตัวบัดนี้สิเข้า เข้าแล้วก็ออก เข้าแล้วก็ออก
ใช่มัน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 จะเข่าของมันเองออกมันเอง
อ๋อ เป็นใจซี่นี่
อ่ามันจะเข่าเองบางทีหนาวหนาวนอนสองตัวนะมันไข่น้ำก็ลงไปนอน
เจ้าเลี้ยงได้สมบูรณ์คักว่ะ
แล้วมันขึ้นนอนอะไรมาสีขาวขึ้นนอนเนาะ
แม่นว่ะ
แล้วเขาก็จะตั้งเวลาปิดเปิดประตูหกโมงครึ่ง เขาก็จะปิดประตูใช่ไหมข้างล่างอ่ะ
อ๋อ มีทั้งหมดกี่ชั้นเนี่ยหนึ่งสอง
ของมันอะ สองชั้นแต่ว่าเป็นสามสองมันก็จะเป็นของมันเองแหละแต่มันจะเข่าของมันนะ
ไก่ไก่ฝรั่งนี่ทั้งตัวใหญ่ทั้งวายานคนเนาะ
เออตัวนี้นะโบย่านด้วยชอบ แต่ว่าตัวขาวนี่มันจะเคลื่อนไหวเร็วพอดี
อ๋อ
บาดเจ็บง่ายมันจะบาดเจ็บง่ายนะบนตัว
อ้าว
มีไก่เฮาไก่เฮาตบตาบอดมูขี้กินตาบอด
เขา
ไอ้กินตาบอดทางเดียว
ผู้ใดกิน
หมูมันจิกจิกไปจิกมาเลยตาบอดเพราะมัน
อ๋อ
แต่มันได้ยินเสียงเขาเดี๋ยวมันจะมาเอาอาหาร
ย่านไก่ตีเด้ <laughs> ย่านไก่ตีเด้ <laughs> Swiss farm and this one เนี่ยโอ้ยมี มีแมวมาเป็นบอดี้การ์ดด้วยนะ แมวดำเนี่ยนะ เขากั้นได้ดีมากเลยนะคะเพื่อนๆ
All right, we've got lots of shots. zweihundert, zweihundert Eier?
Hundert, hundertfünfzig oder hundert mag man ja.
hundert Eier, so das ist äh, siebenhundert pro Woche.
Ja, aber hier, ich habe
So das ist zwei, es ist fast dreitausend pro, pro Monat Eier. Und du hast vorher ein,
เดิน ไปก็จะจะชนไก่ไปด้วยนะคะมีแต่ตัวอ้วนๆ
zweitausend pro Jahr, zweitausend pro Jahr bestellt hier,
เดี๋ยวหนึ่งให้ชมโรง เรือนนะ
verkaufst du jeden Monat zweieinhalbtausend.
คือหนึ่งถามเจ้าของฟาร์มเขานะคะว่าลงทุนก่อสร้างโรงเรือนเนี้ย ประมาณเท่าไหร่ทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นโรงเรือน โรงเรือนนี้ใช้งบประมาณเท่าไหร่นะคะ
Bestellt zweitausend pro Jahr.
ก็พี่เจ้าของฟาร์มเขาก็บอกว่าลงทุนไปประมาณ
Verkauft,
สามหมื่น
verkauft zweitausend
สวิสฟรังก์ก็ตีเป็นเงินบาทเราก็หลักล้านนะ หลักหนึ่งล้านบาทขึ้นนะคะ เพราะว่าเป็นเป็นใช้โซลาร์เซลล์นะคะข้างบน แต่ว่า หนึ่งถ่ายภาพโซลาร์เซลล์ข้างบนไม่ได้นะ ไม่มีบันไดปีนนะ
So das musst viel mehr verkaufen.
นะคะอันนี้
Du hast
ก็
mehr mehr, mehr mehr Eier als letztes Jahr.
เป็นโรงเรือนแบบนี้นะ เพื่อนๆที่เป็นคนไทยจะนำไป
Ja, ไปเอา
ประยุกต์ใช้เป็นไอเดีย ก็ได้นะคะ
Ich bin hundert pro Tag, oder? Ich habe gesagt, muss zweihundert. Ja, aber neunzig, nicht jeden Tag essen. Eier.
Ja, aber du hast doch gekauft, aber gibt es Anfrage für in den Laden. Hast du genug?
Ja, ich habe aber heute
อันนี้โรงเรือนราคาหนึ่ง ล้านบาทนะ
nein, ich habe zu viel hundert genommen.
เพื่อนๆนะคะ
Ja.
Ich denke, nächstes Mal verdiene ich viel besser, ne?
Ja. Vielleicht halb, halb, fünfzig Prozent.
Ja, genau, ich habe
อันนี้เป็นเชอรี่ฟาร์มนะคะ
Essen.
ดูภูเขาฝั่งโน้นนะเพื่อนๆยังเห็นหิมะอยู่นะคะ
Nicht
Ja, weniger, weniger als was.
weniger Fressen, weil ich jeden Tag gebe, ne?
Ja.
Ich habe ihnen gesagt, nur hundert, ich sage zweihundert, nein, hundertzwanzig, hundert, hundertzwanzig.
So das,
Dann, dann ich komme wieder Kontrolle,
also, ja, aber alles wissen Sie sollten, was diese Angst vom äh, Fox, von die,
und alles drin. Genau, genau, aber wenn dunkel sie alles, sie sehen, habe ich genommen, alles
ah,
selber im Haus.
selber, ja.
Wir haben immer drinnen achtzehn Uhr dreißig
Aha.
und ich habe dann auch nochmal Kontrolle, alles drin. Aber trotzdem nicht dunkel.
Aber wenn, wenn die Hühnchen waren Babys, kleine, das sie, sie groß waren, sie müssen irgendwo hingehen. Hast du das, haben Sie das gelernt? Haben Sie,
Ja, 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 ja.
Sie haben es gelernt, Sie müssen jede Nacht da gehen.
Ja,
Und es gibt Fox, Foxes.
doch, ich habe bei so bei
Kommen Sie hier zu fressen, ne?
Nein, noch nicht gehört, nein.
Ist nicht, nicht passiert.
Nein, habe nicht gesehen. Mit am Abend und dunkel Kontrolle.
Ja.
Früh war, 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 vor, vor letzten Monat oder zwei Monate. Ja, überall her.
เอาอันนี้อีหยังนี่
Oh, aber aber oben hoch.
เมียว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 
Und den Dunkel, ich muss sofort
Verstehe.
Ja, Kontrolle,
That is the black cat นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นไก่ สิ่งแวดล้อมธรรมชาติอยู่ด้วยกันเนาะ
Was ja, das ist da, aber meistens sind die bleibt hier, ja? Aber nicht oft nicht.
Ja, weil nein, die nicht so gerne mit Leuten bei spazieren und dann manchmal die machen so.
Okay,
Alles
so this video is finished now. I hope this video is useful for my friends, okay?
Right.
Because I share about what is in Switzerland and share about uh, feeding chicken in Switzerland.
Yeah, if you're hungry, you can take one as well.
โอเค ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขนะคะ ขอบคุณมากที่เสียสละเวลาอันมีค่ามารับชมช่อง Up to You Channel นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขแล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงทุกคนนะคะ Have a nice day. Bye bye. Stay safe. Bye bye.
Bye. Ta-ta.